โอ้โห โอ้โห
สาม
โอ้โห
สาม สาม สาม
โอ้ โหนะ
โอ้ ใหญ่จัด นะไปแล้วเอ้ย นี่ครับผลงานทั้งหมดของเรา ได้กี่แต้มได้5แต้มสวยๆเลย ปรากฏแน่อย่างนี้ปรากฏแน่ปรากฏแน่ดูคัน
มันดึงครับดูครับนี่ครับโอ้โหดูบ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 เลย
เดี๋ยว สวยไหม
ครับ
สวยไหมดูหน่อย ดูหน่อย
ขอดูหน่อย
นี่หลังเลยนะเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
กด
โอ้โห โอ้โห
สาม
โอ้โห
สาม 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 สาม
ครับ
โอ้ยหิ้วไม่ได้เว้ย เดี๋ยวหิ้วเดี๋ยวหิ้วแบบนี้หิ้วไม่ได้
ครับ
แกะตัวเบ็ดออกก่อน
นี่แกะตัวเบ็ดด้วยโอ้โหสุดจริงครับ
แกะโชว์กลางน้ำเลย นี่ วับ ไซส์สองไซส์สามอ๋อ เอาเลยครับวางครับกระป๋องผมบอกหน่อย
นี่ครับ
เดี๋ยวร่วงนี่เป็นห่วงกระป๋อง
ไฟสว่างจริงๆครับ
โอ้ย ไฟสว่างเนี่ยเอาไฟส่องไอ้นี่ให้ผมหน่อยไอ้ตัวไหลน้ำอ่ะเห็นไหม
ครับ นี่ครับโอ้โหเกาะเต็มตัวเลย
ใช่ไหลน้ำโอ้โห
นี่ครับโอ้โหไหลน้ำเยอะมาก
ตรงคีบอ่ะตรงคีบอ่ะ ตรงคีบ
นี่โอ้โห อุ้ยเต็มเลย
นั่นแหละ
มันจะเป็นตัวดูดเลือดเหรอ
ถ้า ใช่ตัวดูดเลือดปลาแต่ถ้าเราเอาทิ้งไว้พรุ่งนี้เช้าปลาเรามีโอกาสตายนะ
มาดูไซส์ครับ ไม่ธรรมดาเลยครับไซส์
เฮ้ยแต่ว่าแจ๋วนะเหยื่อปลาหมอเรา
ใช่ครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มีตัวเป็นโดน
ดูครับ ไซส์สวย ขอ
เดี๋ยว ต่อครับ ไป นี่ไม้ไผ่ยุบยุบนี่กอไผ่เนี่ย แล้วคันยังนิ่งๆ เอาละครับเมื่อกี้ยังเห็นขึ้นเลย
เอาละครับ
เอาละครับ
ยอม
ไม้ไผ่ก็ตกน้ำ
มาอีกแล้วมาอีกแล
มาอีกแล้ว
้
เป็นอะไร
ว ยามค่ำคืน
อ๋อมันกินลงมาพันกิ่งไผ่ กินลงมาไผ่ไผ่
นี่ครับ พี่ก็ยก
ไผ่โชว์แล้วเฮ้ยไอ้กดอีกแล้วไอ้กดอีกแล้ว
ไม่กลัวปลา
กดอีกแล้วแต่ไซส์ไหนไซส์ไหน
10 โล
เฮ้ยไซส์สวยอ่ะนะจ๊ะ
อ๋อ แล้ว
เฮ้ยเรา ผมว่าเราต้องไปหา
ตกปลาหมอมาทำเหยื่ออีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ตกปลาหมอมาทำเหยื่อแล้ว
ไซส์นี่คือโอเคมากเลยนะ
ไซส์มันโอเคเลยนะ
โอ้โห ออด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 
นี่ หางเหนียวซะด้วย นี่ไอ้ปั๊บปั๊บปั๊บกลางคืนใช่ไหม
นั่นแหละนี่ไงละเขาละ
ยังไง สองแต้ม
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้นี่
เฮ้ย สวยกว่าปลาดุกอยู่นะ
โอ้ยปลาดุกสู้ไม่ได้ปลาดุกลุงน้อยนี่คือ ลุงน้อยลุงน้อยดูนะปลาหมอปลาหมอ
มันกินปลาหมอเลย
ไอหางแดงมันกินปลาหมอเขาแล้ว
เอาแล้วแจ๋วเลย
โอ้โหแจ๋วเลยครับงานนี้ งงมากครับงงตาแตกอีกแล้วครับ
ดูปลาหมอเสือกไม่กิน มากินปลาหมอ
อ่าฮะโจ๊ะครับ
เอาแล้วเรา
นี่ครับ เช้าจะเป็นยังไงเนาะแต่
ยี่เช้ามันก็ต้องมีตัวสิ
กลางคืนซัดสองแล้วนะ
นี่ นะโดนสักสองไปแล้วนะ
ครับ
ปลาหมอเราเจ๋งว่ะ
ตากล้องก็จะ ถ่ายหลุดเฟรมมั่งไม่หลุดเฟรมมั่งก็เมาคลื่นนะคลื่นมันแรง
จะหลับแล้ว
เมาคลื่นบวกกับความง่วงด้วย ชิวๆครับ
ไปชิวๆวันนี้ชิวๆ
เรามัน เลือดสายล่าอยู่แล้ว นี่อู้นี่ไงมงเอาเขาแล้วรอนี่เขาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ตื่นเลยตอนนี้
โอเคไปต่อครับ
<laughs> ครับลุยกันต่อครับ เอาแล้วครับเห็นแต่ไกลเลยครับคันกระยุบกระดุบ
นี่ครับไฟเราเห็นแต่ไกลเลยนะ
กระดุบกระดุบกระดุบ
ดูเดี๋ยวจะเอาหัวแปะเขานี่มันจะอยู่ข้างพอดีเจียว
เห็นกระดูกมาอีกแล้วปลาอะไรครับ
นี่เรา ไม่ได้มัดให้ถอนคันนะ หางแดง
หรือจะเป็นปลาหมออุ๊ยไม่ใช่อุ้ยไฟแจ่มมากไฟแจ่มส่องเห็นแต่ไกลเลยหนวดขาวมาแต่ไกลเลยจ้า
หางแดงหางแดง หางแดงหางแดงหางแดง หางแดงสวยๆอ่ะ เฮ้ย
ไฟนี้ก็
สวย
ว้าว
ไซส์เดียวกันเฮ้ยไซส์อันนี้เล็กกว่าอันนี้2
ว้าว
โล
ว้าว
จะปักดิ
เปิบเปิบ
เอาปลด
อดอดเนี่ยปลาร้องอดอด
ไปโยนไปนะ
ปล่อยเบ็ด ปล่อยเบ็ดปล่อยเบ็ด ครับ
ที่3แต้ม
3 แต้มแล้วจ้า ผลงานครับกับเหยื่อปลาหมอนะครับ หลังจากปลาดุก เจ๊งไม่เป็นท่า
เราก็มาเล่นปลาหมอกัน
เรามาลองปลาหมอเพราะว่ามีปลาหมออยู่ครับ ก็ยังนึกนะอุ้ยไซส์นี้เหยื่อเราไซส์นี้ปลาอะไรมันจะกินวะ
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม ก็ พาท่านผู้ชมมา รอเบ็ดเราเก็บไหมหรือเราเอาแต่ปลาออก
เก็บ
เก็บไปก่อน
เปลี่ยนที่เราจะไปหาที่มันชุมกว่านี้
นั่นนี่
แน่ อันนี้มันยังชุมไม่พอครับ
นู่นพุ่มไม้ หรือว่านก นั่นเห็นไหม
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิด เอาแล้วดูผู้ไม้ผู้ไม้ผู้ไม้นั่นเนี่ยตึบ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 อย่างนี้ไอ้กดไอ้กด ตึบอย่างนี้ไอ้กดไอ้กดนั่นนั่นตึบฮ่าฮ่าแจ๋วครับท่านผู้ชมกินแล้วตัวแรก กินแล้วกินแล้ว กินแล้วครับตัวแรกตัวแรกตัวแรกมาแล้ว ว้าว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 เอาละกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบตัวใหญ่ตัวเล็ก
สายดุบๆครับ
เล็ก กัน ไม่ค่อยหนักว่ะ ไม่ค่อยหนักโอ้หนวดน้อยโอ้หนวดน้อยโชว์หนวดน้อย
โอ้ โหน้ำกระเด็นมาหากล้องเลย เข้าป่านะจ๊ะใส่หัวออกมา ใส่หัวเรือมานะครับ
เชือกอ่อน
ไม่เล็กนะจ๊ะ
ดึบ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  ดึบดึบดึบโอ้ยไซนี้ไซต้มอ่ะ
เต็มวงอีกแล้ว
ไซตลาด ไซตลาดที่ต้องการไซที่เขากินกัน โอ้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  โอ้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 
โจ๊ะสวยงามครับ
สวยเลย
ใช่ นี
แจ๋ว่ ครับ งับมือ
เนื้อหวานทานง่ายครับ
ใช่ไซนี้ไซกำลังกินนะ ปักนานจัดครับ หอยขึ้นเลย ไข่ ไข่เมื่อคืนซะด้วยนะ ยังแบบสวยๆอยู่เลย ลอยไปเองกับน้ำเนี่ยยังไงก็เพราะอ้าว ไม่ลอยซะแล้วจม
เก็บเหยื่อไปใช้ได้ต่อ
เหวี่ยงทางซ้ายด้วย กลับด้านด้วยโยน มันแปลกๆคือมันไม่เปียกแล้ว เราพายเรือมันไม่ไป อย่างนี้ ปลาอยู่หรือไม่จับ ค่อยดิ
มันสู้ไหม มันสู้มือไหม มันติดก่อนแล้ว ติดอะไรข้างล่างครับ หลุด ขาด
พันต่อลูก
เหยียด
ไม่เป็นไรไม่เหยียด พันต่อปลาไม่อยู่ โอ้โห
ไม่งั้นเรามีแต้มอีกแล้ว
ใช่ แจ๋วเลยไม่งั้นมีแต้มอีกแล้ว แต้มก็ไม่มีตอนนี้
จะไปเล่นเบ็ดลาวปลาลาหู <laughs> ป่านนี้ ลาหูใหญ่ลาหูลายคงจะกินนะถ้ามันลอย <laughs> โดนแน่มึง
ละหูสี่ขา
ลาหูใหญ่ นี่ อ๋อยังไม่ได้ปิดกล้อง
ยัง
ไกลเฉือนไหม ไกลเฉือนใส่หน้าไหม เจ็บตัวนะ เอา
มันอยู่ป่ะมันตายอ่ะ อ้าว
นิ่งจังเอา
เอา โอ้ ใหญ่จัด นะไปแล้วเอ้ย
หันไหม
หัน
<laughs> อยู่ได้อยู่มาน่าจะอยู่ทั้งคืนนะ
เอออยู่ทั้งคืน
จะมาช่วยแล้วหน่อย
แปดไปเลย
<laughs> แต่ อาจจะเป็นเบ็ดเหยียดก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวรู้ น่าจะขาด แล้ว เราก็ขึ้นไป
ตี
คุณพี่เอาเบ็ดผมขึ้น
ป่าใหญ่ครับ
เบ็ดผมไม่เสียหายนะ โอ้เรียบร้อยครับ
ปลายเปยกระจุยกระจาย
ใช่ เสียดายเลย เอาเชือกเอาเชือก
เอาเชือกไว้
คุณพี่เฮงวันนี้ผมช่วยเหลือคุณไม่ได้ เพราะคุณมาล่อเวทผมเอง
ดังปัก <laughs> ต่อหน้าต่อตา
ดังแฟตเลยอะ โอ้จะเป็นใช้เวลาแกะสักระยะหนึ่ง
มันมีกลิ่นติดตัวมันนั้น
ไหน
กลิ่นนี่
น่าจะนะ
ติดตัวได้กลิ่นติดตัวมันไม่ใช่ว่ามันนอนเอง เราแบบมือเราไปเปื้อนอะไรติดตัว หมากัดนะ หมาเห่า หรือหล่าหมาเห่า แต่สู้พังพรไม่ได้ ถ้าบ้านไหนเขาเลี้ยงอะ เลี้ยงพังพรแล้วเขาไปเล่นกับพังพรแล้วมาแปลกที่อะหมากัดเลย
มากัดคนนะ
ใช่คนที่เล่นพังพรถ้าบ้านผมนะหมาผมนะหมาที่บ้าน มันกัดที่ไหนอะ ก็แต่คนละผักเขาเลี้ยงพังพรเขาเล่นพังพรแล้วเขาลืมล้างมือมา มาถึงหมาซัดเลย
อืม
เขาก็บอกว่าลืมล้างมือมาเขาโดนมาบ่อยไง โดนหมาบ้านอื่นมาบ่อย พวกกลิ่นพังพรมาติดตัวมา
อืม สายขาด
<laughs> เรียบร้อย
แทบเลยอะ
ตอนนัดประตา
ยังไงเขาก็ได้ไอ้นี่คืนเชือก เราเหนียว เอาแล้วครับคันนี้ถอดสายตึงเปี้ยเลย นี่ สายตึงเปี้ยเลยท่านผู้ชม ติดนี่ด้วย
ต่อด้วยนั่นน้าต้อมต้องดันแล้วครับ
เดี๋ยวแกะสายก่อนไม่ใช่ว่าไปเลยนะ
น้าต้อมดำปรากฏ
นำปรากฏ โอ้ กึกกึกกึกอยู่
อ๋อ โอ้
โหใหญ่อยู่นะ
เอาสายมัดกับเรือก่อนไหม
ไม่ไปหรอก
ถ้ามันลึกก็ดำเลยพี่
เวียนเลย
เหมือนที่พี่ดำมาเลย
นะ เดี๋ยวดำก่อนแป๊บ
เอาจริงอะ ของแท้ของแท้ ของแท้ครับ นี่ครับนายพรานเราจะดำน้ำแล้ว
จะได้ดำกล้องด้วยนะ
ของแท้ครับ
ลึกเลยเนี่ย
ไม่ลึกหรอกโทรศัพท์นะโทรศัพท์นะพี่เปา นี่ครับการดำน้ำของเขา เต็มที่เขาแล้วครับ
ปลายังอยู่อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึง ใหญ่เนี่ยดูมันดึงดิ
พี่เบ้ปลายไผ่ออกไปข้างนอกไม่ได้เหรอเนี่ยข้างหน้ามันเบ้ออกโอ้หางแดงครับ หางแดงหางแดง ว้าวหางแดงครับหางแดงครับ
เรียบร้อยละ
เรียบร้อยนี่คืออะไรครับ
จากปากแล้ว
อ๋อหรือกระหลุด เรามัน วันนี้ครับหางแดงกินดีจังเลย แป๊บนึงครับ ขอภาพ
สวยๆนะ
โอ้
อ้าว
ขันหาย
ขันหายสายไม่อยู่
เรียบร้อยครับ ได้ปลาทิ้งคันเลย
ไอ้อย่าไปทิ้ง ต้องเจอสิ
เดี๋ยวได้ดำน้ำหาคันเบ็ดหน่อย อ๋อ
จบข่าวได้ทุนคืน
ว้า
และกำไรคือตัวนั้นนี
ว โจ่๊ะ
ไปดูตัวถัดไปดีกว่า
เอาแล้วครับ
หลังนี้ทำไมมันต่ำ
น้อง
ต่ำผิดปกตินะ
แต่สายมันนิ่ง
จากที่เราปักไว้สูงๆมันกดลง ปลาจะอยู่หรือไม่อยู่
มันทำไมมันหย่อนอย่างนั้น เอาแล้วครับท่านผู้ชม
มันไม่อยู่
เพิ่งหลุดไปแยกๆเลยสภาพ
นั่นน่ะก่อนหน้านี้ยังยุบๆอยู่เลย
อันนี้ แจ๋ว
แจ๋ว สงสัยติดมิน มาลุ้นอะไรปลากดเหลืองหรือปลากดคัง
ปรากฏ
ไม่เหลืองทั้งคังไม่เหลืองไม่คัง
กูจะดับแบบนี้สักกำลัง ไก่เลย
ว้าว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 ท่านผู้ชม นี่ครับผลงานทั้งหมดของเรา ได้กี่แต้มได้5แต้มสวยๆเลย อู้สุดจัดครับงานนี้ กดคังหางแดงทั้งนั้นล้วนๆไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับกับเบ็ดประมาณ40คัน ได้ปลา5ตัวถือว่า แจ๋ว โอเคไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ